อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู ยำปลาหมึกไก่ยอ ทำได้ง่ายๆ เครื่องจุกๆ อร่อยแบบเต็มคำ นำหอมแดงมาหั่นซอย หั่นผักชีฝรั่ง หั่นปลาหมึก หั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ หั่นไก่ยอ หั่นแบ่งครึ่ง จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ หั่นมะนาว นำแครอทมาขูดเป็นเส้น ต่อไปนำพริกมาใส่ในครก จากนั้นโขลกให้พอหยาบ โขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในกระทะ พอน้ำเริ่มเดือดใส่ปลาหมึกลงไปลวก ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ตามด้วยลวกไก่ยอ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปขั้นตอนการยำปลาหมึกไก่ยอ ใส่พริกลงไปในชามผสม ตามด้วยใส่น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ผงชูรส และน้ำพริกเผา คนให้เข้ากันจนทุกอย่างละลายดี พอทุกอย่างละลายดีแล้วบีบมะนาวลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่ปลาหมึกและไก่ยอ หอมแดง แครอท และผักชีฝรั่ง คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน จนเครื่องปรุงเคลือบทั่ว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับเมนู ยำปลาหมึกไก่ยอ เมนูแซ่บๆ ทำได้ง่ายมาก เครื่องแบบจุกๆ อร่อยแบบเต็มคำ หวาน เผ็ด เปรี้ยว อร่อยแซ่บถึงใจ ต้องลอง เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ